นิ่มอ้างลงทุน หกพัน ได้ สิบห้า ล้านจริง แต่เป็นยอดขายไม่ใช่รายได้ อ้าว อีหวังวะ ญาติยันไม่ได้รวย เป็นประเด็นที่สังคมจับตากรณีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พรีมายา ซึ่งทางตำรวจเตรียมดำเนินคดี นางสาว พินารี หรือเมพรีมายา ในคดีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หลังอ้างว่าลงทุนเพียง หกพัน บาทแต่ได้กำไรถึง สิบห้า ล้าน ภายในเวลาแค่ สาม เดือน และเตรียมควบคุมตัว นางสาวรานันท์เมืองประเทศ หรือนุ่มนิ่ม ลูกข่าย พรีมายาที่เคยเป็นข่าวจากการถ่ายภาพคู่รถหรู อ้างลงทุน หกพัน บาทสร้างรายได้ สิบห้า ล้าน ในเวลา สี่ เดือน ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซบุ๊ก โหน กระแส รายงานว่าผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของนุ่มนิ่มยืนยันว่านุ่มนิ่มเพิ่งจะปรับปรุงบ้านเมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา ไม่ได้ร่ำรวยตามที่เป็นข่าว แต่รายละเอียดเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ ทางญาติและแม่ไม่รู้เรื่อง ข่าวช่องวัน รายงานว่าพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำนุ่มนิ่ม เจ้าตัวยืนยันว่าได้รับสินค้ามาขาย และนำมาโพสต์เอง ยืนยันว่าได้เงิน สิบห้า ล้านบาท ภายใน สาม เดือนจริง แต่เป็นยอดขายไม่ใช่รายได้ โดยมีลูกขายที่ช่วยขายทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ คน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน เมื่อถามว่าผู้ต้องหาทั้ง หก คนที่ในวันนี้อยู่ในขบวนการระดับไหนบ้างพลตำรวจโทวรวัฒน์เผยว่าทั้งหมดเป็นคนโพสต์เพื่อขาย ส่วนการจะได้ประกันตัวทั้งหมดหรือไม่ ยอมรับว่าข้อหาเป็นเพียงพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ แต่หากพบพยานหลักฐานที่สามารถเอาผิดข้อหาอื่นได้ ก็ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบเพิ่มเติม เช่นเดียวกันกับเส้นทางการเงินซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนต่อไป ภาพจากสรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าว ขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก โหน กระแส ข่าวช่องวัน